กลายเป็นวาระแห่งชาติของชาวโซเชียลไปแล้วสำหรับคู่รักอย่างก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรหลังทั้งคู่มีกระแสข่าวลือรักร้าวโดยแฟนคลับต่างจับตาความสัมพันธ์ของคู่นี้จนทำให้ร้อนแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์และต่อมาอุณหภูมิยังคงร้อนระอุขึ้นไปอีกเมื่อโซเชียลมีการขุดคลิปนิกกี้กับสาวนุ่นสุทธิภาในช่วงถ่ายทำรายการซึ่งพฤติกรรมของทั้งคู่โดนวิจารณ์ว่าเกินเพื่อนเกินขอบเขตหรือไม่
ก่อนจะแจกเขาอะพิสูจน์กลิ่นก่อนว่าน้องนุ่น
อ่ะดม
จริงใช่หรือไม่ใช่
มาดมเลย
อ่ะดมนี้ใช่ไหม
อืม
หืมหืมหืม
อื
หืม
ม
หืมหืม
อืมคนเยอะได้นุ่นนะนี่ดีนะคนเยอะนะถ้าไม่มีคนนะ
ในเมื่อก่อนคลิปรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้กับเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเออแล้วเนี่ยอย่างอย่างนี้ได้อยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเออปกติ
ไอจังหวะตากูนะตัดทิ้งนะตาลงอ่ะอย่าให้คนดูเห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอืมอ
อืมอืมื
ม
นี่ตัวนี้นะครับชอบนุ่นเพราะอะไรฝากซับช่องน้องนุ่นด้วย
หนูบอกตรงๆนะว่าหนูแจกเฉพาะช่องพี่นิกกี้นะ
พี่เก่งกามว่ะกดให้หน่อยได้ปะ
เป็นไรอีกอะฮะไหนให้ดูดิ
เออ หืม
เป็นไร
กามขาวมาก
ฮะอะไรนะฮะ
อะไร พูดอะไรไปเมื่อกี้อ๋อ
พูดอะไร
เหรอไม่รู้ตัว
เสื้อยังไม่ให้ใส่เลยแล้วมันจะเอา
มันไม่ใช่ของกูบอกของแฟน
แล้วกูจะใส่มึงทำไม
เอาไอ้ของผู้หญิงแล้วเขาด่าไม่ใช่ของ
ใส่ก็กูกลับถ่ายกูกลับกูถ่ายแล้วกูกลับเลย
ผู้หญิงเอาผู้หญิงไปใส่ของเขาไอ้เขาด่า
ล่าสุดโซเชียลยังได้มีการส่งต่อคลิปที่ได้ตอบคำถามว่าก้อยมีหึงนิกกี้ไหมซึ่งสาวก้อยได้เผยว่ามีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจะไม่ได้หึงแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่จะเป็น feeling แบบอันนี้เกินเบอร์และมันพูดชื่อไม่ได้เพราะเป็นการเบียดเบียนคนอื่นแต่เป็น feeling แบบเขาถ่ายรายการแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเกินละซึ่งคำว่าเกินสำหรับก้อยก็คือเขาจะไม่บอกก่อนว่าจะทำสิ่งนี้แต่ให้คนอื่นมาบอกแล้วเพื่อนได้พูดแทรกขึ้นมาถามว่าแล้วเป็นใครก้อยก็ได้ตอบกลับไปว่าบอกก็รู้หมดสิประเด็นสำคัญไม่ติดที่เขาทำสิ่งนั้นแต่ประเด็นมีคนอื่นมาบอกแล้วก็ส่งมารัวๆพอเห็นก็ขึ้นเลยแล้วพิมพ์ส่งไปอย่ามาทำอะไรแบบนี้แล้วถ้ามีอะไรแบบนี้ต้องบอกก่อนคือถ้าบอกก่อนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าไม่บอกแล้วมาเห็นเองมันรู้สึกท่ามกลางโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากอาทิฟังจากก้อยพูดก็รู้แล้วว่าหึงใครเขาพูดขนาดนี้แล้วว่าเห็นใจก้อย
มีหึงพี่นิกกี้ไหมคะ
มีเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
หึงใคร
มันจะไม่ได้หึงแบบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็น feeling แบบ อันนี้เกินเบอร์และ
เช่นทำอะไร
อ่ะพูดชื่อไม่ได้นะเป็นการเบียดเบียนคนอื่นนะคะแต่ว่าเป็น feeling สมมติว่าเขาถ่ายรายการแล้วกูรู้สึกว่าเนี้ยเกิน ซึ่งคำว่าเกินสำหรับกูคือเขาจะไม่บอกกูก่อนว่าเขาจะทำสิ่งนี้ แต่เป็นคนอื่นมาบอกกู
อ่าแล้วเขาทำอะไร
อุ้ยบอกรู้เลยสิเหี้ย อีเวนนี่เสียเข็นจริงนะมึงประเด็นสำคัญคือกูว่ากูไม่ได้ติดที่เขาทำสิ่งนั้น แต่ประเด็นคือกูเป็นคนอื่นบอกกูแล้วเขาก็ส่งมารัวๆอีกกูก็ช่างบอกกูพอกูเห็นกูก็ขึ้นเลย
เออ เออ เออ
กูพิมพ์ไปแล้วกูก็บอกว่า
มึงพูดดังๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
อย่า <laughs> มึงเข้าใจป่ะว่ากูกำลังอินอะ
เออ
เออแล้วกูก็บอกว่าอย่ามาทำอะไรแบบ
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ก็พาทัวร์ไปลงสาวนุ่นสุทธิภาอย่างมาก จนทางนักแสดงสาวต้องออกมาชี้แจงผ่านสตอรี่ ไอ จี ส่วนตัวโดยระบุว่ามีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอ ถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอด มีแต่ความหวังดี ส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจนค่ะเรื่องประเด็นพี่ๆที่เกิดขึ้นนุ่นก็ได้รับรู้มาว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลา ตามที่ได้ตกลงนัดกันไว้ทำให้มีปัญหากันขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะ แต่ถึงแม้สาวนุ่นจะออกมาเคลียร์และเล่าเรื่องราวในมุมของตนเองผ่านทาง Instagram Story ไปแล้ว แต่บอกเลยว่าเรื่องราวดราม่าไม่ได้ลดความเบาลงเลย แต่กลับมีคนต่อว่าเธอมากขึ้น โดยหลายคนบอกว่านุ่นมีสิทธิ์อะไรไปเปิดเผยปัญหาของนิกกี้กับก้อย เจ้าตัวยังไม่มีการออกมาพูดเลยทำไมถึงผลักปัญหาให้พ้นตัวสำหรับนุ่นสุทธิภาคงแนวดีเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นสาวไทยเชื้อสายจีนจากจังหวัดชลบุรี จบการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือนมีน้องชายหนึ่งคน อยู่ในวงการบันเทิงเช่นกัน คือฟงบวรคงแนวดี ซึ่งเธอได้รับฉายาว่าเจ้าหลู่ซือเมืองไทย เพราะเธอมีใบหน้าคล้ายนางเอกจีนนุ่นสุทธิภาเริ่มเข้าวงการจากการประกวด YouTube Freshie Idol ห้า และสามารถคว้ารางวัล Miss Popular Vote มาครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากการประกวดก็ทำให้เธอมีบทบาทในวงการบันเทิงมากขึ้น โดยเข้าร่วมเป็นนักแสดงภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ในปัจจุบันเธอได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงและนางแบบอิสระ รวมถึงเริ่มต้นเดินทางสู่สายยูทูบเบอร์ โดยช่องบัญชีของเธอที่ใช้ชื่อว่านุ่นสุทธิภา มีผู้ติดตามกว่าแสน sub แล้วส่วน ไอ จี ก็มียอด Follow ถึง หนึ่ง ล้านคน ผลงานแสดงที่ทำให้สาวนุ่นสุทธิภาเป็นที่รู้จักได้แก่ ยูปรินซีรีส์ตอนทีสิทธิ์อาตีของผม เอเลดเลิฟ รักหมดใจ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง แต่ผลงานแจ้งเกิดของสาวนุ่นจริงๆก็คือบทบาทของผีโรสจากมินิซีรีส์ในโปรเจกต์พิเศษที่มีชื่อว่า Lost in the House นอกจากนั้นเธอยังมีผลงานแสดง เอ็ม วี เช่นเพลงค้างใจของศิลปินเต้นนราลักษณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ่ายแบบอีกมากมาย นุ่นสุทธิภายังเคยเป็นนักแสดงรับเชิญในรายการ หก ฉากครับจานทางช่อง Workpoint ซึ่งทำให้สนิทกับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเป็นอย่างมาก
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ